ปลาหมึกยังไงยังไงเอา stack ขึ้นแล้วเอาแรงนะแรงนะทีนี้แรงนะเรียบร้อยปลาหมึกครับโดนผ่าหัวแตกไปไงไอ้แก่เรียบร้อยตายครับ double tap double tap อ้าวไวโอเลตตาย ตายหมดตายหมด เย็นอย่าเพิ่งสดไอ้ปลาหมึกจะตายแล้วตัวนี้ ulti เดี๋ยวบ้านเลยครับ ulti เดี๋ยวบ้านไม่ได้ปุ้งหัวแตกไปดิ เอาล่ะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับแล้ววันนี้นะครับ จะไม่ได้ตัวละครนี่เลยนะครับอินนิดนะครับก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ ตัวละครมันชื่ออินนิดนะครับแหม เราชื่อแล้วเหนื่อย โอเคเรามาดูความสามารถ skill กันดีกว่านะ skill ติดตัวนะครับ หากใช้ skill ของตัวนี้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ไฟนะครับ หลังจากนั้น 1.5 วิหากใช้ skill ใส่เป้าหมายติดสัญลักษณ์เนี่ย จะทำให้เพิ่มความสามารถนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ไฟจะติดเป็นเวลา 4 วินะ เพิ่มความสามารถก็คือ โจมตีทะลุเกราะนั่นแหละครับ คือ damage จริงนะ skill 1นะครับ ยิงไฟออกไป ด้านหน้านะสร้างความเสียหายเวทนะครับแก่เป้าหมายแรก จากนั้นลูกไฟจะระเบิดออกมานะครับก็คือยิงไปมันจะกระจายออกมานั่นแหละครับเอาง่ายๆนะถ้าติด stack ไฟอยู่แล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหายจริงนะครับ skill ที่2นะครับ เมื่อใช้ไปนะครับจะเรียกฝน เพลิงเนี่ยลงมาเป็นเวลา3วินะครับสร้างความเสียหายเวทนะ ถ้าติดสัญลักษณ์ไฟนี่ จะทำให้ stun นะครับ โอเค ultimate skill ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับ สร้างความเสียหายเวทนะครับในวงกลมล้อมมันนะ คือ damage skill เนี่ยถ้าใครอยู่ใน วงเราเนี่ย damage จะทำลายทั้งหมดเลยนะครับ คือ damage เป็นวงกว้างนะ คือถ้าใครอยู่ในวงเราจะโดนหมดเลยนะครับผ่าทีหัวแตกบอกเลย โอเค True damage นะครับก็คือ damage จริงนะ เอ้ย True damage น่าจะความเสียหายจริงนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนอันบนก็ความเสียหายปกตินะครับ โอเค ต้องบอกว่า cooldown skill 1นี่มันเร็วมากเลยนะ ของผมนี่ประมาณ3วินะครับอ๋อ cooldown มา3วิ cooldown มา3วิ โอเคข้างล่างอาจจะเป็น bug นะครับ cooldown เป็นพันเลย โอเคมาดู rune กันดีกว่า แนะนำให้ใส่ rune นี่เลยนะครับบวกพลังเวท 5.3 นะครับใส่10ก้อนเลยนะแล้วก็ rune สีม่วงนะครับ ใส่เป็นบวกพลังชีวิต75นะ เพราะว่าตัวนี้มันบางแล้วนะครับ คือใส่พลังชีวิตก็ดีอยู่แหละเอาไว้ช่วยตัวเองได้นะครับ ก็ผมมี rune บวกพลังชีวิต75แค่8ก้อนนะครับเลยใส่อันอื่นทดแทนนะโอเค rune สีเขียวนะครับ ใส่เป็น <laughs> นี่เลยนะ พลังเวทบวก 2.4 แล้ว cooldown 0.7% นะครับใส่10ก้อนเลยนะครับ โอเคความสามารถรวมก็ประมาณนี้นะ พลังเวทบวก77นะครับพลังชีวิตบวก705ความเร็วเคลื่อนที่อันนี้ไม่นับเหมือนกันนะไม่นับนะแล้วคุณได้ 7% นะครับโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า ต้องบอกว่า mage ตัวนี้เนี่ยถ้าติดสัญลักษณ์ไฟนี่มัน skill มันแรงมากนะครับ ไป ulti อย่าพูดถึงครับแรงแน่นอน มาครับ ทีมที่เราเจอมีปลาหมึกโอมาไวโอเลตแล้วก็ อีกนิดนะครับ แล้วก็ วูคองนะ แหมชื่อนี่ก็อ่านลำบากจัง โอเคเกมเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยบัตเตอร์ไฟกัน buff ก่อนนะ ไป ผมคิดว่าตัวนี้มันก็เก่งดีนะครับ กินหน้าบอกอะไรติดตามพี่ใน YouTube ด้วยนะ ครับครับ ต่อทุกคนเลยดีกว่า คือตัวนี้มันก็เก่งดีนะครับ เมื่อปล่อย skill หนึ่งโดนเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 40 เปอร์แล้วก็เกราะด้วยนะครับ แล้วมัน cooldown เร็วด้วยครับแค่3วิเองเห็นปะ แล้วเราก็สามารถใช้ skill 2ได้ต่อเลยครับคือ stack คือเมื่อใช้ skill เนี่ย ถ้าโดนเนี่ย stack ไฟจะขึ้นบนศัตรูแค่4วิประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราใช้ skill 2เลยมันก็ stun เลยนะเพราะว่า stack มันขึ้นอยู่ โอเค ตอนนี้ห้องแชทนี่ก็โมโมกันอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อน โอมาบอกช่องไหนครับ ผมคิดว่าตัวนี้ใช้ mana ไม่ค่อยเยอะนะครับคือบางคนอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่ามันใช้ mana เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ย skill หนึ่งมันลดมัน cooldown เร็วนะครับไม่ได้ลดดิมัน cooldown เร็ว มันก็แบบคือแบบเหมือนใช้บ่อยขึ้นในแบบเนี้ย อาจจะคิดเองก็ได้ว่าแบบ มันใช้ mana เยอะแต่จริงๆนะ skill หนึ่งเราอาจจะใช้แบบเพลินไง คือมัน cooldown เร็วเราใช้แบบรัวๆอะไรไง มันเลยเสีย mana ครับ แต่ผมว่าเอาจริงนะมันก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ยังไงอ้าว กามีเยอะนะครับ มังกรก็เกิดแล้ว มังกรเล่นน่าจะเอายังไม่ได้นะครับ คือเราไม่มีตัวนำนะไม่เป็นไรมาตีเลยบัตเตอร์ไฟ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ช่วยกันตีนะครับมังกรเล็กเนี่ยได้เงินทั้งทีม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เอาแม่งเลยดีกว่าเนี่ยไอตัวบางเนี่ย เอาไอลิงหลงแล้วไอลิงหลงไอลิง ไออินนี่ตายดิโอ้โหมีอย่างงี้ด้วยเรียบร้อย แหมเอาน้ำแข็งมาครับ ที่เราได้ first blood ไปนะครับ โอเคตอนนี้เวล4ละ น่าจะได้มังกรนะเดี๋ยวไปช่วยเอามังกรก่อน ไวโอเลตอะไร sup 70,000โอ้โหอันนี้เวอร์ไปละแต่ในอนาคตอาจจะถึง โอเคได้มังกรครับ มาตอนนี้ก็แก๊งสบายเลยของนำอยู่นะ ตัดบงตัด buff ตัด creep ให้หมดครับ เอาโอมาเอาหลงแล้วโอมาพุ่งเข้ามาอย่างนี้หัวแตกไปเลยปึ้งเรียบร้อย โอมาก็ไม่มี skill หนีนะครับเพราะว่ามันใช้ skill หนึ่งพุ่งเข้ามานะ ผมก็เลยจัดเต็มให้เลยครับ หมายรู้สึกว่า mana น่าจะหมดละ อาจจะใช้ skill หนึ่งเพลินเกินไป โอเค เดี๋ยวเก็บเลือด heal mana ก่อนครับ ข้างบนน่าจะว่างนะ เนาะศัตรูยังไม่โผล่ใน minimap เราอย่าเพิ่งล้ำหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดักอยู่ก็ได้นะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดักตรงไหนแต่ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ มา ช่วยกัน gank ล่างดีกว่านะ เดี๋ยวก่อนเราปล่อยป้อมกลางไม่ได้เหมือนกันครับ ล่างอยู่กับ3เลยนะ เดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วไปล่างดีกว่าเพราะว่ามังกรเล็กก็จะเกิดพอดีครับ ไปช่วยกันเอานะช่วยกันกัน ไป มาแล้วลิงไปกลางนะครับข้างล่างน่าจะเหลือตัวเดียวนะเอาล่างดีกว่ามา คือเมดนี่มันบางนะเอาง่ายอยู่นะ มา เอาป้อมเลยครับมันไม่กล้ามาละ เรียบร้อยอ้าวไวโอเลต ยังไงปล่อย skill ไปดิ ไม่โดนไม่เป็นไรทันอยู่ครับ เอาลิงรอดไหมเนี่ยทาร่า ไปตัด buff ตัด buff เอาให้หมดครับ อ้าว เฮ้ย ถอยก่อนนะครับ โอเค ทาร่าเรารอดไหมเนี่ย แต่เราได้มังกรนะครับ คือมันมามัวแต่ไล่เราอยู่ไงที่เราเลยได้มังกรนะ ทีนี้ก็พอ gank ต่อได้อยู่ครับของนี่นำ ให้เพื่อนไปเอาเลือดก่อน เฮ้ย ping ขึ้น ping ขึ้น ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ส่งผลอะไรมาก ศัตรูน่าจะอยู่ในพุ่มไม้นะครับเพราะว่าใน minimap นี้ไม่โชว์เลยนะ โอเคเพื่อนเราไปเปิด map นะครับปลาหมึกอยู่ป่านี้กับโอมา เพื่อนเราเปิด map หมดละ อ้าวโอมาเจ็บนะครับโอมาตาดิโอมา ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ยังไงยังไงอ้าว stack ขึ้นแล้วเอาแรงนะแรงนะทีนี้แรงนะเรียบร้อยปลาหมึกครับโดนผ่าหัวแตกไปไงไอ้แก่เรียบร้อยตายครับ double tap double tap อ้าวไวโอเลตตาย ตายหมดตายหมด ได้มา3ตัวเลยนะครับแล้วก็ assist ไป2นะเรียบร้อย ป้อมเลยครับป้อมเลยครับ เก็บ5ตัวเลยนะ คือต้องบอกว่า skill 1เนี่ยผมก็คอยใช้ต่อต่อนะครับ พอเห็น stack มันขึ้นปั๊บผมรีบใช้ skill 2กับ ulti เลยนะเพราะว่าเมื่อ stack มันขึ้นเนี่ยมันจะเป็น damage จริงนะครับคือ damage ที่ไม่สนเกราะนะ เอาง่ายคือทะลุเกราะนั่นแหละ โอเคตอนนี้ก็ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ แหมตอนนี้ห้องแชทเรานี่ก็คุยโม้กันไปเรื่อยเลยนะครับ ข้อความนี่เด้งทั้งเกมเลยนะ ไอสัตว์เต่าไม่ตายสักที คือแบบพลังเวทเรามันอยู่ที่ skill ครับการโจมตีปกติเป็นกายภาพนะ โอเคมังกรเกิดแล้วครับไปช่วยเพื่อนเอามังกรดีกว่า มา มันจะได้อยู่นะครับ มาบัตเตอร์ไฟมาช่วยกันตีมันอยู่กลางหมดนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่บนเป็นโอมาล่างเป็นไวโอเลตกลางนั้นเป็นปลาหมึกอ่ะ โอเค นี่โอมามาบนละ ปลาหมึกอยู่ล่างนะ คือถ้าตอนนี้ถ้าแก๊งเจอมานี่ต้องจัดเลยนะครับเพราะว่าแท้งมันไม่อยู่นะ จินหน้าเราก็อึดนิดหน่อยนะครับเป็น mage กึ่ง tank mage กึ่ง tank ก็คือเวลามัน up เวลเนี่ยคือเลือดกับเกราะมันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับโอมามาละ เฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อน stun ไม่ได้โอมา แทงกันมาแล้วครับแต่แทงเราไม่อยู่นะ ตอนนี้ว่าโอเคบอสเก็บไวโอเลตได้อยู่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน คือเราไม่มีตัวยืนครับ ได้อยู่นะครับแลกๆกันไปเราก็ได้ assist มานะ มา คือต้องบอกว่าตัวยืนของทีมเรามีตัวเดียวนะครับ คือ mage ต้องหาตำแหน่งยืนให้ดีๆนะเพื่อปล่อย skill ทำ damage อะ เพราะว่าถ้ายืนไม่ดีคือเราก็เป็นแบบยังไงไม่มีค่าครับเพราะว่าเราเนี่ยบางมากนะ คือ mage นี่มันเดินช้านะครับ แล้วก็เป็นตัวที่บางนะถ้าโดนล้วงแป๊บเดียวก็ตาย แล้วอีกอย่างคือตัวแท้งเราไม่มี skill หยุดครับต้องอยู่หลังๆเหมือนเดิมเพราะว่าเวลาออจริงๆเนี่ยมันจะเดินทะลุทาร่ามาเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเวลาบวกเวลาอะไรก็ดูเพื่อนกันนะว่าเพื่อนเรามี skill หยุด skill ช่วยอะไรหรือเปล่า ถ้าเพื่อนเรา แบบอึดอย่างเงี้ยให้เพื่อนเราไปก่อนก็ได้ มันจะอยู่ล่างกัน3ตัวนะ ตอนนี้ห้องแชทนี่ก็เด้งอย่างเดียวเลยครับ ทั้งเกมนี่ข้อความไม่ขึ้นอย่างเดียวอ่ะเฮ้ยปลาหมึก มาว่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มังกรมังกรเอาโอมายังไงเนี่ยเดี๋ยวไล่ให้ไปเลย ปลาหมึกเปิด ulti แล้วนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับงั้นเราไล่มันดีกว่า มันไม่กล้าบวกกับเรา เฮ้ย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  ยังไงยังไงยังไง อ้าวตาดิไอ พ่อมด วางตีไว้ก่อนเลยครับ เอาลิงหัวแตกไปอย่างแรงอันติเราเรียบร้อย โอมาโอมาโอมา เรียบร้อยครับได้หมดเลยครับ ออสลอต ไปป้อมบนเลยครับ เก็บมาสี่ตัวเลยนะ ป้อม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  เรา โอเคได้ละ ตานี้แบบอย่างกดครับ ต้องบอกว่าเราได้กดฝ่ายศัตรูอย่างเดียวเลยนะ ถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน damage เวทอย่างตอนนี้อย่างแรงครับ มาถอยมาก่อน รอให้พร้อมก่อนครับแล้วออทีเดียวน่าจะชนะมันนะ ให้ขอ buff ขอบคุณมากเพื่อน มี buff ฟ้าครับใช้ skill รัวๆครับ skill หนึ่งเรา cooldown 2 วิเอง โอเคมังกรเล็กมา เอาเลยทาร่าใครได้อะ ไวโอเลตโอเคช่วยตีมังกรเอ้ยช่วยตีคองนะครับ มา เรียบร้อย Dark Slayer เป็นของเรา เคคลิปก่อนครับตอนนี้บอกว่าอย่างกดนะแล้วก็เวทเรานี่ก็แรงด้วยนะ เวทเรานี่แรงนะครับถ้า stack ไฟมันติดบนหัวศัตรูนี่ skill 2ที stun อีกนะ เปิด ulti ทำไมปลาหมึก มาเพื่อนเรานี่แม่งสดว่ะ สดก็มาเลยมา ไล่แทงเลยครับ เฮ้ยเอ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 ้ยปิงขึ้นปิงขึ้นมาถอยมาก่อน ยังไงยังไง เพื่อเราเก็บได้แล้วนะครับเมื่อกี้เราใช้อันติไปอยู่นะ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสดเอ้ยปลาหมึกจะตายแล้วตัวนี้อันติเดี๋ยวบ้านเลยครับอันติเดี๋ยวบ้านไปเลยปุ้งหัวแตกไปเด แหมกะจะอันติไกลๆกว่านี้ครับแต่มันสุดขอบละ โอเคเกมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ มา เรามาดูสกอร์ดีกว่าครับ นี่เลยครับ kill ไป5ตัวนะตาย0 assist 6นะครับ แต่ต้องบอกว่า คือเล่น mage นี่ต้องเล่นแบบนี้อยู่แล้วครับคือไม่ตายนะของเราจะได้นำนะครับจะได้มีตังค์เยอะนะสังเกตว่า ตังค์เรานี่มีของเยอะกว่า carry นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้า